ทุกท้องถิ่นมีเรื่องราว ทุกชุมชนมีประวัติศาสตร์ แต่เราจะรู้ได้อย่างไรว่า อดีตของบ้านเราเป็นอย่างไร วันนี้เราจะมาเรียนรู้วิธีการสืบค้นความจริงจากอดีตกันนะคะ การสืบสวนประวัติศาสตร์ต้องเริ่มจากการตั้งคำถามจากสิ่งที่เราสงสัย นั่นคือ มีหลักฐานสำคัญอะไรที่บ่งบอกประวัติศาสตร์แต่ละท้องถิ่น
หลักฐานชั้นต้น คือหลักฐานที่เกิดขึ้นในยุคสมัยนั้นจริงๆ เป็นข้อมูลตรงจากแหล่งกำเนิด
เอกสารโบราณ จดหมายเหตุ สมุดไทยโบราณ เอกสารราชการ เช่น สมุดไทย ใบลาน เอกสารจดทะเบียน
เครื่องมือ เครื่องใช้ เหรียญ สิ่งของที่ใช้ในอดีต
อาคารสถานที่โบราณ วัด บ้านเรือนเก่า
จารึก ศิลาจารึก จารึกบนกำแพง ข้อความที่จารึกบนหิน โลหะ หรือผนัง
เรื่องเล่าจากผู้ที่เห็นเหตุการณ์ด้วยตัวเอง
หลักฐานชั้นรอง หนังสือประวัติศาสตร์ ตำราและหนังสือที่นักประวัติศาสตร์เขียนไว้ บทความวิชาการ งานวิจัย บทความในวารสารวิชาการ สารคดี ภาพยนตร์ หรือรายการสารคดีเกี่ยวกับประวัติศาสตร์ เมื่อรวบรวมหลักฐานได้แล้ว ต้องนำมาวิเคราะห์โดย 1. ตรวจสอบความน่าเชื่อถือ หลักฐานนี้มาจากไหน 2. เปรียบเทียบหลักฐาน หลักฐานต่างๆ สอดคล้องกันหรือไม่ 3. พิจารณาบริบท เหตุการณ์ในยุคนั้นเป็นอย่างไร 4. ใช้เหตุผล สรุปจากหลักฐานอย่างมีเหตุผล
ตัวอย่างการใช้หลักฐาน ตัวอย่าง การค้นหาประวัติวัดเก่าในชุมชน หลักฐานชั้นต้น จารึกอายุวัด บวกเล่าปากต่อปากจากผู้สูงอายุ หลักฐานชั้นรอง ตำราประวัติท้องถิ่น บวกงานวิจัยมหาวิทยาลัย